ญและจะต้องยุติการชุมนุมเพื่อให้การเดินหน้าเลือกตั้งต่อไปได้ด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศพร้อมเจรจาผ่านโทรทัศน์นะครับทันทีที่ฐานะตัวแทนประชาชนนะครับหากรัฐบาลมีความจริงใจ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นะครับระบุบนเวทีปราศัยว่าพร้อมเจรจากับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแต่ขอให้การเจรจาเป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องหากรัฐบาลมีความจริงใจซึ่งกปปส.พร้อมเจรจาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแต่ทั้งนี้หากการเจรจาหากเป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้รัฐบาลรักษาการและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็จะไม่ยอมเจรจาเช่นกัน ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับแนวทางการเจรจาของนายสุเทพแต่ต้องมีการพูดคุยภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและนายสุเทพจะต้องยุติการชุมนุมเพื่อให้การเลือกตั้งเดินหน้าได้แต่หากเป็นการคุยนอกกรอบรัฐธรรมนูญจะต้องมีผู้ที่มีความรู้หลายฝ่ายเข้ามาร่วมพูดคุยและร่วมกันตัดสินใจซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่า
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าดิฉันคนเดียวคงตอบไม่ได้นะคะจริงๆต้องเรียกว่าควรจะมีการพูดคุยกันหลายๆคนอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะว่ามันก็ต้องมีผู้รู้มีอะไรดิฉันเองก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศได้เพราะบางครั้งมันก็ต้องมีเรื่องของกติกาเรื่องของรายละเอียดต่างๆอยู่นะคะค่ะ
การเจรจา
แต่การ ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นนี่คือจะไม่ใช่การเจรจาแบบ2 ต่อ 2แต่ว่าต้องมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องร่วมด้วย
อย่างที่เรียนว่ากรอบมันคงจะมีระดับหนึ่งก่อนนะคะปกติเวลาใครจะทำอะไรถ้าเราไม่มีกรอบเลยเราพูดเท่าไหร่ก็ไม่จบนะคะแต่ถ้าเรามีกรอบระดับหนึ่งแล้วมีการมีใจที่เรียกว่าเป้าหมายนี่ตรงกันแล้วมาหาวิธีการว่าจะแก้กันยังไงให้ไปถึงเป้าหมายอันนี้จะไปได้แต่ถ้าต่างคนต่างเป็นเส้นที่คู่ขนานกันคุยยังไงก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ
นายกรัฐมนตรียังย้ำด้วยนะครับว่าการยึดหลักประชาธิปไตยไม่ได้คำนึงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีแพ้มีชนะแต่สิ่งที่ต้องการคือเห็นการประคับประคองประเทศชาติต่อไปได้ จึงไม่อยากเห็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทิฐิต่อกันซึ่งอยากเห็นประเทศชาติและประชาชนเป็นผู้ชนะ ขณะที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าข้อเสนอดังกล่าวเป็นข้อเสนอที่ดีแต่มีนัยยะทางการเมืองเพราะขอให้มีการถ่ายทอดสดเหมือนเป็นการดีเบตออกทีวีหวังโจมตีรัฐบาลเท่านั้นไม่ใช่การแสดงความจริงใจเป็นลักษณะที่สร้างเงื่อนไขทางการเมืองและเชื่อว่าจะไม่เกิดประโยชน์หากนายสุเทพอยากเจรจาควรประสานและควรเจรจานอกรอบโดยไม่ต้องถ่ายทอดสดและหากมีความคืบหน้าค่อยแถลงให้สาธารณชนรับทราบ